พลังงานไพ่วันนี้ วันนี้นะคะไพ่นะคะมีเรื่องราวอะไรนะคะที่อยากจะบอกกับคุณเพื่อนๆบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะ แค่อ่านไพ่ให้ฟังเฉยๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะ อ่านไหนมาดู <laughs> อุ๊ย อุ๊ย กระโดดออกมาเลยอ่ะ พลังงานไพ่วันนี้โอ้ยแสดงว่ามีคนที่แบบแอบส่องคุณอยู่นะเนี่ย มาถึงก็แบบว่าแอบส่องอะแอบสืบแอบส่อง ว่างเป็นส่องนะ เออเนี่ย นะ ดูเหมือนมีคนที่แบบว่า ไม่เป็นอันทำงานทำการน่ะ เหมือนเขาอยากรู้เรื่องของคุณนะ คนคนนี้ นะคะ แต่ดูเขาสับสนน่ะ คนคนนี้ที่ผ่านมาเหมือนว่าบางท่านก็คือทะเลาะกัน นะ ทะเลาะคุยกันแล้วก็ไม่รู้เรื่องคุยกันแล้วก็ ตีกันนะ เออเนี่ยหยุมกันนะ อืม นะ บางท่านก็เหมือนว่ามีคนที่แบบเข้ามาวุ่นวายอะทำให้คุณกับเขาอะทะเลาะกันนะ เหมือนว่า มีคนที่แบบมายุแย่ เออ นะ หรือว่าที่ผ่านมาตัวเขาอะนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่เหมือนกับว่าไม่เชื่อใจไม่เชื่อมั่นในตัวคุณนะเนาะ แล้วก็เหมือนไปฟังคนอื่นเยอะอะ อารมณ์นั้นอะ ฟังคนอื่น คนอื่นเขาพูดถึงคุณอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ไปเชื่อเขาอะเนาะ เออ คือเรียกว่าอะไร หูเบาใช่ไหม อืม นะ หูเบา ไปเชื่อคนอื่นไปฟังคนอื่น แล้วก็มาใส่อารมณ์กับคุณนะ เหมือนกับว่ามาแบบปรักปรำคุณบ้างละ ทะเลาะหาเรื่องกับคุณบ้างละ นะคะ ดูน่าปวดหัวเนาะ นะ เนี่ยแหละมีพวกแบบ ผู้ไม่หวังดีนะคะ คอยยุแย่นะ แต่ตอนนี้เหมือนว่าผู้ไม่หวังดีทั้งหลายเหล่านั้นนะคะ น่าจะแบบเออเงียบไปแล้วสงบไปแล้วแหละนะคะ เนาะ เพราะว่าสิ่งที่คนเหล่านั้นน่ะ เขาพูดใส่ร้ายนินทาคุณ พูดถึงคุณในทางไม่ดีอ่ะ นะ สุดท้ายแล้วความจริงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันปรากฏแล้วนะว่าคุณน่ะไม่ใช่คนแบบนั้น คุณไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะคะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นเขาพูด ไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นเขาใส่ร้ายนะ ตอนนี้นะคะ ตัวเขาก็เลยเหมือนกับว่า ตาสว่างเนาะ หรือว่าแบบเลิกหูเบาแล้วอะนะ แล้วเขาก็ เหมือนรู้สึกว่าแบบ เออ จริงๆตัวเขาอะควรที่จะ มั่นใจในตัวคุณให้มากกว่านี้เนาะ เขาควรที่จะเชื่อใจคุณให้มากกว่านี้อะ ไม่น่าเลย ไม่น่าไปเชื่อคนอื่นเลย หูเบา หรือว่า ไม่น่าที่จะแบบว่า แบบไปฟังคนอื่นเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ฟังคุณนะคะ ตอนนี้ตัวเขาก็รู้สึกแบบเสียใจนะ เออ เสียใจ ที่เคยว่าคุณพูดจาไม่ดีกับคุณ ดูถูกดูแคลนคุณสารพัดเลยอะ เหมือนแบบพูดจาไม่ดีกับคุณอะนะคะ ไม่ให้เกียรติคุณนะเนาะ นะ แล้วก็เหมือนบางท่านก็เป็นรักทางไกลกันด้วยอะนะคะ อยู่ห่างไกลกันจะเจอตัวจะเคลียร์กันอะไรก็ค่อนข้างยาก บางท่านก็ไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติได้นะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล นะคะ ตอนนี้เหมือนตัวเขาก็คงจะรู้สึกผิดแหละเนาะ อืม รู้สึกผิดนะ ที่ไม่เชื่อคุณ อืม รู้สึกเหมือนแบบอยากจะกลับมาง้อคุณอะตอนเนี้ย นะ จ่อยมาเลยตอนนี้ ใช่ไหม จ่อยเลย อยากจะกลับมาง้อคุณ อยากจะกลับมาหาคุณ นะ อยากจะกลับมาเคลียร์ อยากจะกลับมาขอโอกาส อยากจะขอกลับมาปรับปรุงตัว แก้ไขตัวเองใหม่นะคะ อือฮึ นะ บางท่านที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้มีใครมายุแย่อะไร แต่อาจจะเป็นเพราะนิสัยของเขาเองล้วนๆเลยก็ได้นะ นิสัยเขาอะนะคะ ที่เหมือนกับว่าดื้อรั้นไม่ฟังใคร เวลาที่คุณพูดอะไรก็แบบดื้อไว้ก่อน เถียงไว้ก่อนนะ แล้วก็เหมือนกับว่าชอบแบบว่าขัดขัดแย้งกับคุณอะเนาะ ทัศนคติไม่ตรงกันอะนะคะ ดื้อนั่นแหละเนาะนะคะ ตอนนี้ก็คือรู้สึกเหมือนว่าเออเขาอยากจะแบบปรับปรุงตัวเองใหม่นะ อยากแก้ไขตัวเองใหม่นะคะ อยากที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้น แล้วก็อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมั่นคงนะคะ แล้วก็ถ้าเขาเคยทำตัวไม่ดี นิสัยไม่ดี เหมือนเขาก็อยากที่จะขอโอกาสอะนะคะ ในการที่จะแก้ไขตัวเขาเองสมัยอะนะคะ ถ้าคุณยังให้โอกาสเขาอยู่อะเนาะนะคะอ่ะก็พลังงานวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะคะ นะ โอเค อ่ะก็ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ